สวัสดีครับทุกคนผม SUPERIOR SAM SUPERIOR SAM คุณอยู่กับรายการที่มีชื่อว่า วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเข็มขัด Murder Geo นะครับผมก็เป็นเข็มขัดที่ผมซื้อมาตั้งนานแล้วนะครับผมก็แบบว่า
Welcome to Mr. Tira Mr. Rap FT Mr.
อยากจะเอามารีวิวตั้งนานแล้วนะครับ
Jack
ผม
on the mix.
ก็ซื้อมาตั้งแต่ต้นปีที่แล้วนะครับผมอันนี้ก็เดือน5แล้วเว้ยนะยังไม่ได้รีวิวเลย วันนี้ก็จะมารีวิวนี้นะครับผม เข็มขัด Murder Geo นะครับผมก็แบบว่า ซื้อมาตั้งนานแล้วแหละก็ไม่ได้รีวิวสักทีนึงก็กล่องก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก่อนที่จะดูคลิปรีวิวนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมช่อง SUPERIOR SAM นะครับ SUPERIOR SAM นะครับผมไปดูรีวิวกันได้เลยย่า
Remix by Mr. Rap.
ก็เป็นไงบ้างครับการรีวิวในครั้งนี้ของผมนะครับผมก็การรีวิวครั้งนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมต้องการรีวิวมานานแล้ว แล้วก็จะมีอย่างอื่นอีกเรื่อยๆนะครับผมในช่องรีวิวโคตรจะจนของผมเองนะครับผมก็มีหลายอย่างนะครับผมก็จะมี Live Watch มาเรื่อยๆนะครับอย่างเช่น Live Watch ของไรเดอร์ต่างๆ แล้วก็ Live Watch ของ ไรเดอร์ หลักด้วยนะครับผมก็ไม่มีอะไรเลยแหละกับการรีวิวในครั้งนี้ครับผม ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ว้าว ไป